สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาพบกับผมพายุเขยภูไทเขาวง อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เอาเทคนิคนะครับ การเผาแกลบ นะครับ เพื่อทำแกลบดำ ที่เราจะนำไปผสมดินปลูก หรือใช้ใน การเกษตรอื่นๆนะครับ ก็คือเราจะเผาใช้เองนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ไปชมกันเลยครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ มาดูก็จะมีปี๊บนะครับ ปี๊บที่เจาะรูนะครับ เจาะรู ด้านข้างนะครับ นี่ ตัวนี้ก็หา แบบเป็นปี๊บเก่านะครับ ที่สวนของเรามีก็เลยนำมาใช้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ มี ปี๊บใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ก็คือหาจากที่สวนนะครับ แล้วก็มีท่อนะครับ มีท่อเพื่อที่จะให้ระบาย ไม่ให้ ไฟในปี๊บดับนะครับ ไฟในปี๊บดับ เดี๋ยวเราก็จะ ก่อไฟนะครับ ก่อไฟใส่ข้างใน แล้วก็ จะ เอาแกลบมากลบนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าการ เผาแกลบ ใช้เองนะครับ เป็นแกลบเผา เราทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับเรามา ดูวิธีการจุดเลยนะครับ การเผาเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็ ก่อไฟก่อนนะครับ ผมจะใช้สังกะสีรองนะครับ เพื่อการ ตอนเก็บจะได้ง่ายนะครับ นะครับ เราก่อไฟ ไปเลยนะครับ
คันผู้ใดมีตา คันเห็นคือพญา ญาติลูกชาวนาผู้ขี่ควายโทนตา คันได้ผู้ไถนา หน้าช่วย ว่ามาช่วย คันได้
ครับหลังจากที่เรา นำแกลบมากลบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ รอเวลา การ ไหม้นะครับ ของ ไฟ อยู่ในปี๊บนะครับ นี่ครับมันจะเป็นท่อระบายออกมาเพื่อจะไม่ให้ไฟข้างในดับนะครับ แล้วก็ จะใช้เวลา ทั้งวันนะครับ แปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงนะครับ ถึงจะไหม้หมดนะครับ ถึงจะไหม้หมด นะครับดู การ ไหม้จะไหม้จากข้างในออกมานะครับ ก็ เผาใช้เองนะครับเผาใช้เอง เพื่อที่จะนำไปเป็นส่วนผสมของดินปลูก นะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะ นำไปใช้นะครับก็ลองลองทำดูนะครับ ก็ลองทำดู ตอนนี้แกลบประมาณแปดกระสอบนะครับ แกลบประมาณแปดกระสอบนะครับ ทั้งวันนะครับวันนี้ ก็ควรอยู่ แนะนำนะครับแนะนำการเผานะครับอย่าเผาอยู่ ใกล้ที่ชุมชนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ทุ่งนาตัวเองนะครับเผาอยู่ทุ่งนาตัวเอง ห่างจากหมู่บ้านชุมชนมากนะครับ เพราะว่ากลิ่นมัน <coughs> ขิวและ แสบตามากนะครับแกบ เราก็จะเผาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะนะครับ เดี๋ยวเรารอไปดูตอน อที่เผาเสร็จเรียบร้อยครับผม ผ่านไปหกชั่วโมงนะครับตอนนี้ ก็กำลังจะ ไหม้ออกมาหมดแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ผู้รับเหมากำลังมานะครับ ก็เลยต้องหาอะไรมาปิดไว้ก่อนนะครับผ่านไปหกชั่วโมงนะครับ กำลัง ไหม้ออกมา ข้างนอกแล้วนะครับ ผู้รับเหมามาก่อนต้องปิดไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่ผ่านไปนะครับ แปดชั่วโมงเต็มๆนะครับ ตอนนี้แกลบก็ไหม้ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำการ ดับนะครับคือเราจะใช้น้ำฉีดเลยนะครับ ผ่านไปแปดชั่วโมงนะครับเดี๋ยว มาดูกันครับ ครับออกมาสวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับ นี่ครับเรียบร้อยออกมาสวยงาม ดับเรียบร้อยแล้วนะครับ แกลบดำเผาใช้เอง เผาง่ายนะครับ ประโยชน์เยอะนะครับ ผสมดินปลูกก็ได้นะครับ ใช้ในทางเกษตรนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม